ผมขอเล่าเลยแล้วกันนะครับสำหรับภาคแรกเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ Maleficent นั้นยังเป็นเด็กน้อย ซึ่งที่ที่ Maleficent อาศัยอยู่นั้นก็คืออาณาจักรมัว ซึ่งเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตประหลาดๆแล้วก็อัศจรรย์ หรือจะพูดง่ายๆเลยก็คือสิ่งมีชีวิตแบบในเทพนิยายอาศัยอยู่นั่นเองครับ ซึ่งก็ทำให้อาณาจักรมนุษย์นั้นอิจฉาแล้วก็อยากได้ไปครอบครองแต่ว่าไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถยึดครองอาณาจักรมัวได้สักทีเพราะว่ามีนางฟ้า Maleficent และผองเพื่อนเนี่ยคอยปกป้องอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่งมีเด็กชายชาวนาแอบเข้ามาขโมยของในอาณาจักรมัว Maleficent ที่มีหน้าที่ปกป้องอาณาจักรจึงต้องมาจัดการ ทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้รู้จักกัน Maleficent รู้สึกตกหลุมรักเด็กชายคนนั้นเนื่องจากเขาได้ถอดแหวนที่เป็นโลหะออกเพื่อให้สามารถจับมือกับ Maleficent ได้เพราะว่านางฟ้าเนี่ยแพ้โลหะนั่นเองครับ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็นัดเจอกันตลอดจนกระทั่ง Maleficent อายุได้สิบหกปี เด็กชายที่เติบโตเป็นหนุ่มก็เกิดความทะเยอทะยานอยากไปอยู่ในวังรับใช้พระราชา ทำให้ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เจอกันอีกกษัตริย์ตัดสินใจบุกยึดมัวอีกครั้งแต่แล้วก็ถูก Maleficent เนี่ยเล่นงานจนกษัตริย์บาดเจ็บหนัก กษัตริย์จึงให้คำมั่นว่าถ้าใครสามารถฆ่า Maleficent ได้ จะได้อภิเษกสมรสกับลูกสาวของเขาแถมยังจะแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์อีกด้วย เด็กหนุ่มรู้เรื่องเข้าจึงเดินทางไปหา Maleficent ซึ่งตอนแรก Maleficent ก็ไม่วางใจเท่าไหร่นะครับเด็กหนุ่มแสร้งทำเป็นห่วงและทำตัวเหมือนที่เคยเป็นมา Maleficent ก็เลยไว้ใจ จากนั้นเด็กหนุ่มก็วางยาสลบหวังเพื่อจะปลิดชีพชีวิตนาง แต่ว่าด้วยความที่เคยรักและเป็นเพื่อนกันมาก่อนเขาก็เลยตัดแค่ปีกของนางไปให้กษัตริย์แทน และปล่อยให้นางกลายเป็นนางฟ้าไร้ปีกซึ่งนั้นก็ทำให้ Maleficent เนี่ยเสียใจและโกรธแค้นมาก ความแค้นของนางทำให้อาณาจักรมัวที่เคยสดใสกลับมืดดำ และจากที่เคยไม่ต้องมีกษัตริย์ปกครองแบบมนุษย์นางก็ตั้งตนเป็นราชินีของอาณาจักรมัวและสร้างกำแพงล้อมรอบเพื่อปกป้องอาณาจักรมัวจากมนุษย์ส่วนตัวเด็กหนุ่มหลังจากตัดปีกของ Maleficent ไปเขาก็กลายเป็นกษัตริย์สเตฟานและแต่งงานกับเจ้าหญิงส่วนทางด้าน Maleficent เองหลังจากโดนตัดปีก นางก็ได้ไปช่วยชีวิตอีกาไว้ตัวหนึ่ง ทำให้อีกาตัวนั้นซาบซึ้งใจและก็ยอมมาเป็นข้ารับใช้ นางจึงใช้ให้อีกาเนี่ยคอยเป็นปีกให้กับนางและคอยสอดส่องดูว่ากษัตริย์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง จนวันหนึ่งได้ทราบว่ากษัตริย์และราชินีได้ให้กำเนิดธิดาขึ้นมาหนึ่งองค์ในวันเฉลิมฉลองมีนางฟ้าสามองค์มาให้พรแก่ธิดาน้อยส่วน Maleficent ก็เข้ามาให้พรพร้อมกับคำสาปแช่งว่าก่อนตะวันจะตกดินในวันอายุครบสิบหกปี เจ้าหญิงจะถูกเข็มปั่นด้ายทิ่มแทงนิ้วและหลับไหลไปชั่วนิรันดร์ จนกว่าจะได้จุมพิตจากรักแท้เท่านั้น นั่นทำให้กษัตริย์เนี่ยจัดการสั่งเก็บและทำลายเครื่องปั่นด้ายทั้งหมด พร้อมกับฝากธิดาน้อยไว้กับนางฟ้าทั้งสามองค์ให้ดูแลโดยอยู่ให้ห่างไกลจากปราสาท Maleficent คอยให้อีกาไปสอดส่องทำให้รู้ว่านางฟ้าทั้งสามเนี่ยไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงธิดาน้อยได้ เธอเลยคอยเฝ้าคอยเลี้ยงดูธิดาน้อยอย่างลับๆมาตลอดทำให้เกิดความผูกพันและรักใคร่ยิ่งตอนที่ได้พบกันและตอนที่ธิดาน้อยโตขึ้นมาเป็นออโรราที่งดงามและเรียกเธอว่านางฟ้าแม่ทูนหัวก็ยิ่งทำให้เธอยิ่งหลงรักนางมากยิ่งขึ้น Maleficent เลยพยายามจะถอดคำสาปแต่ก็ไม่สามารถถอดได้ จนกระทั่งวันที่ออโรราอายุครบ สิบหก ปี Maleficent ชวนออโรรามาอยู่ที่มัว เธอจึงรีบเดินทางไปขออนุญาตนางฟ้าทั้งสามซึ่งเธอคิดว่าเป็นป้าทั้งสามของเธอนั่นเอง ในระหว่างทางออโรราได้พบกับเจ้าชายรูปงามทั้งสองดูเหมือนจะพึงพอใจกัน อีกาจึงนำเสนอว่าเนี่ยแหละคือทางออก แต่ Maleficent บอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะว่าในโลกนี้มันไม่มีรักแท้เธอจึงตั้งใจสาปแช่งไว้แบบนั้นตอนที่ออโรราไปขออนุญาตป้าๆเพื่อไปอยู่ที่มัวทำให้เธอได้รู้ว่าจริงๆแล้วเธอเป็นเจ้าหญิงและถูกสาปโดยนางฟ้าใจร้ายเธอจึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับ Maleficent แล้วก็ทำให้เธอได้รู้ว่าแท้จริงแล้วนางฟ้าใจร้ายที่สาปแช่งเธอนั่นก็คือ Maleficent นั่นเอง ออโรราเสียใจมากจึงเดินทางเข้าวัง พอเธอได้พบกับพ่อซึ่งเป็นกษัตริย์เขาก็ได้ให้คนนำเธอไปขังไว้ในห้อง เพราะคำสาปยังไม่จบสิ้นจนกว่าตะวันจะตกดิน แต่ด้วยฤทธิ์ของคำสาปทำให้เธอเดินออกมาแล้วก็ไปโดนเข็มตำเข้าจนได้ และกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราส่วนทางด้าน Maleficent พอออโรราจากไปก็รีบไปตามหาเจ้าชายเพื่อที่จะนำ เอาเจ้าชายเนี่ยไปถอนคำสาปแต่สุดท้ายจุมพิตของเจ้าชายก็ไม่สามารถถอนคำสาปได้ออโรรายังคงหลับไหล Maleficent เสียใจมากร้องไห้และให้คำมั่นว่าจะดูแลออโรราตลอดไป พร้อมกับจุมพิตที่หน้าผากทำให้ออโรราฟื้นและนั่นก็คือจุมพิตจากรักแท้ทั้งสองกำลังจะเดินทางกลับอาณาจักรมัวแต่ทว่ากษัตริย์สเตฟานพอรู้ว่า Maleficent มาก็ให้ทหารนำอาวุธโลหะที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมากำราบ Maleficent ซึ่งมันก็ได้ผล Maleficent อ่อนกำลังลงและบอกให้ออโรราหนีไป ออโรราวิ่งหนีไปเจอกับปีกของ Maleficent จึงปลดปล่อยปีกออกมาปีกกลับคืนสู่ Maleficent แล้วก็เกิดการต่อสู้ขึ้นอีกครั้งจนกษัตริย์สเตฟานเสียชีวิตจากนั้นทั้งสองอาณาจักรก็กลับมาเป็นมิตรกัน Maleficent ทำลายกำแพงออกและถอนตัวเองออกจากการเป็นราชินีสองอาณาจักรรวมกันเป็นหนึ่งเดียวและมีราชินีองค์เดียวก็คือออโรราหวังว่าที่ผมสรุปเนื้อเรื่องไปให้แล้วเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนไปดูภาคสองได้อย่างสบายใจแล้วก็รู้เรื่องมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็วันนี้ผมขอจบการสรุปหนัง Maleficent ภาคแรกไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ